ท่านมีแนวคิดในการ ปฏิรูปโครงสร้างอำนาจซึ่งทำให้เกิดความแตกแยกอย่างที่เป็นอยู่นี้ ให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์กับประเทศไทยได้อย่างไร
มีนโยบายให้คนทั้งประเทศได้เข้าใจ หรือยอมรับกับแนวคิดการกระจายอำนาจ ที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้หรือไม่
ยังมีนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมกับภาครัฐต่อหรือไม่
เราถูกคนที่มีอำนาจเพียงกระจุกเดียวมาทำลายมากำหนดกฎหมาย มันเป็นเรื่องที่เรากระบวนการประชาชนเองจะต้องขยับไปสู่การผลักดันกระแสนี้ไป
การเมืองมันกลายเป็นเวทีของนักการเมืองแล้วก็การปกครองการบริหารก็กลายเป็นของกลไกรัฐก็เลยทำให้ทุกอย่างนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชน
โครงสร้างอำนาจที่มันรวมศูนย์อำนาจอยู่ข้างบนเยอะเกินไป แล้วขาดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ทุกระดับชั้นเนี่ย มันทำให้การพัฒนาที่ผ่านมาไปได้ไม่ถึงไหน
ปัญหาคือประชาชนเนี่ยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจในชีวิตตัวเองทุกเรื่องมันไหลไปที่ทำเนียบระบบแบบนี้ ขาดประสิทธิภาพและแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว
ต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างนะคะต้องทำให้กลไกต่างๆที่รวมศูนย์อยู่ส่วนกลางเช่น กรมกองต่างๆเนี่ยอำนาจเหล่านี้เนี่ยต้องมาอยู่ที่ส่วนท้องถิ่นส่วนจังหวัด
สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำส่วนหนึ่งก็คือการแย่งชิงทรัพยากรจากคนอีสานโดยนโยบายพัฒนาประเทศหรือการใช้โครงการขนาดใหญ่ที่เข้ามาพัฒนาแนวทางการแก้กฎหมายเนี่ยที่เป็นอุปสรรคเป็นกฎหมายที่ล้าหลังขัดต่อสิทธิเสรีภาพของชุมชนในการจัดการทรัพยากรตามรัฐธรรมนูญทั้งวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยในยุคปัจจุบันนี้ท่านมีแนวทางอย่างไรที่แก้ไขปัญหา
ชุมชนได้เข้ามาอยู่ในที่ดินประธานบัตรเหมืองแร่ ต่อมาเอกชนก็มาอ้างสิทธิ์ก็ฟ้องขับไล่ชาวบ้านถูกบังคับคดีทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้าน97 ครอบครัว420 ชีวิต
สิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่สุดของการเข้าถึงทรัพยากรของชุมชนเนี่ยก็คือกฎหมายรัฐรวบอำนาจไว้ส่วนกลางคนเดียวพรรคการเมืองไม่เคยเสนอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายนี่คือปัญหาความเหลื่อมล้ำ
อนาคตโลกนี้กำลังจะขาดแคลนอาหารแต่นโยบายรัฐไม่เห็นศักยภาพของพื้นที่ตัวเองไปสนับสนุนให้เกิดการผลิตพืชเชิงเดี่ยวยังแถมนโยบายที่จะอุดหนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมที่จะเข้าลงมาทำลายพื้นที่อาหารของเรา
ชาวบ้าน ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมทีนี้สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าท่านจะช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้าง ปี 2543 ชาวบ้านชุมนุมที่สันเขื่อนปากมูล การไฟฟ้าก็ไปแจ้งความกล่าวหาชาวบ้านว่าการชุมนุมของชาวบ้านนี่เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายพูดง่ายๆคือเป็นการไปกล่าวหาชาวบ้านว่าเป็นกบฏ
พี่น้องปลูกสวนยาง แล้วก็ไปดายหญ้า ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาว่าทำให้โลกร้อนทุกภาคของประเทศไทยล้วนเจอคดีนี้
ไอ้นี่ที่ทับถมนะฮะ ทั่วประเทศนี่เป็นหมื่นล้านเนี่ย จะมีพรรคการเมืองไหน ที่จะลงไปแก้ไขหรือจะกล้าลงไปแก้ไหม
ผู้ที่เข้าไปบริหารจัดการประเทศเนี่ยครับไม่เคยคิดถึงคนจนเลยนะครับ
บุคคลคนหนึ่งครอบครองที่ดินประมาณ 200,000 ไร่ 50,000 ไร่ 10,000 ไร่เนี่ยทำไหวหรือครับ คนจนเนี่ยที่ดินแทบจะฝังกายฝังที่อยู่เนี่ยแทบบ่มี
เรื่องการเกษตรเนี่ยไม่เห็นพรรคไหนเนี่ยพูดถึงเรื่องทิศทาง ว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีทิศทางอย่างไรเป็นเรื่องใหญ่มากแต่เรื่องของภาคการเกษตรไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเป็นปัญหาวาระแห่งชาติ
จะนะเนี่ยมีโรงงานเกิดขึ้น7โรง ทำให้คลองนาทับเราเน่าหมดทำให้คลองสะกอมเรา ปลากินไม่ได้อันนี้เป็นรูปธรรมของการพัฒนาที่มันเกิดขึ้นที่เกิดจากนโยบายรัฐที่ชาวบ้านไม่ได้มีส่วนร่วมและกระทบแล้ว
จะผ่าตัดระบบการศึกษา ให้มีคุณภาพที่ตอบสนองต่อชุมชน อย่างไร
กระทรวงเนี่ยผูกขาดการจัดการศึกษาแต่ผู้เดียว ไม่ยอมให้คนอื่นจัดการเลยนะครับผมคิดว่านี่เป็นต้นเหตุที่สำคัญนะครับควรให้พ่อแม่ควรให้ชุมชน องค์กรเอกชนองค์กรศาสนา สถาบันทางสังคมต่างๆมาบริหารจัดการการศึกษามากขึ้น
ลูกหลานเฮา พ่อแม่เฮาจัดการศึกษาสมัยเก่าไว้ เป็นการศึกษาที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต
นโยบายด้านการศึกษาโดยกระทรวงศึกษาเนี่ยมีออกมาชัดเจนที่บอกว่า 30% เลี้ยงปลาทอผ้าแต่ไม่ได้เข้าใจว่าเลี้ยงปลาทอผ้าเนี่ยคุณรักตัวเองยังไงคุณรักท้องถิ่นยังไงอยากให้มีนโยบายสนับสนุนนะคะให้เด็กและเยาวชนนะคะได้ไปเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนท้องถิ่น
เราคาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะคะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แล้วก็เราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสสำคัญที่นักการเมืองจะแสดงให้เห็นว่า คุณจะร่วมเป็นจุดเปลี่ยนกับเราหรือเปล่า
อยากจะ ถามนักการเมืองค่ะว่าคุณทำได้จริงหรือไม่ และจะทำเมื่อไหร่คะ
ค่ะ